ที่รู้สึกตัวว่าวูบวาบยกมือขึ้นครับ นั่นแหละครับก็คือไฟฟ้าเห็นไหมเนี่ย ก็คือแบบนี้เป็นภาพนี้เลยครับมันวูบวาบแบบนี้เป็นภาพนี้เลยครับ นั่นแหละ ต้องเข้าใจให้ได้ วูบวาบนะ ต่อมา คำถามที่สองใครรู้สึกว่าตัวภายในร้อนภายในร่างกายร้อนช่องท้องร้อน ยกมือขึ้นครับ ร้อนนะ ทั้งร้อนและวูบวาบทีนี้เอา ทั้งร้อนและวูบวาบด้วย มันจะมีผสมผสานกัน เห็นไหมครับเนี่ย คือสิ่งที่ได้ก็ขอให้ทุกคนเอา feeling feeling feeler เขาไป feeler มันหมายความว่าเป็นเครื่องวัดเอาตัวเราเป็นเครื่องวัด ภาษาที่ใช้คือตัวเราคือ feeler เอาตัวเราเป็นเครื่องวัดโอเคไหมครับ ต้องเข้าใจให้ได้ทำว่าตัวเราเป็นเครื่องวัด feeler ส่วน feeling ที่ว่าเมื่อกี้นี่คือร้อนบูบวาบ นั่นคำว่า feeling หมายความตรงนั้น โอเคนะ feeler ตัวเราเป็น feeler เป็นเครื่องวัด ความรู้สึก ความรู้สึกคือ feeling รู้สึกว่าร้อนรู้สึกวูบวาบนั่นคือ feeling งั้นตัวเราต้องประคองให้อยู่ว่าเราเป็นได้ทั้ง feeler หรือ feeling อยู่ที่เดียวกันโอเคไหมครับ ภาษานี้ใส่ใจไปนิดหนึ่งฮะ และจะรู้ว่าเราถือครองมันได้ ชัดเจนเนาะ นั่นแหละเอาละต่อไปสุดท้าย ใครรู้สึกว่า ผมบอกว่าเป็น pattern นะ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งใครได้สามสิ่งนี้เชิญครับยกมือ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งรู้สึกครับนี่คือผลของมัน ผลผลของมันตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ input output นี่คือ output ผลของมันเนี่ย เป็น pattern เลยนะ output input ทุกคนมาโดยการสะสมแรงต่างมาในตัวของแต่ละท่าน ทีนี้พอเวลา เข้าสู่กระบวนการพูดคุยกันเนี่ยนั่นคือลักษณะของ input นะ input จากภาษาลุงใส่ตัวท่านก็ได้ แล้วก็ input จากอากัปกิริยาของท่านมาหาผมผมก็ได้ input เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างได้ input โอเคนะ เข้าใจคำว่า input นะ ผ่านภาษาและอากัปกิริยาเนี่ยท่านได้อะไรจากลุงตั้งแต่เริ่มเห็นลุงนั่นคือ input ในตาของท่านในหูของท่าน ผมก็เหมือนกันผมที่ท่านก็เป็น input อยู่ในตัวเหมือนกัน ทีนี้พอเวลาเป็นเป็นภาษาสื่อสารกันเราบรรยายให้ฟังนั่นคือตัว input ที่มันจริง โอเคนะทีนี้พอเวลาเข้าสู่กระบวนการเมื่อกี้เนี่ยครับ ตรงนี้แหละก็คือเรียกกันว่า process ผลจาก process ปุ๊บเป็น input เป็น output output ที่บอกว่าเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งนั่นคือของจริงแท้ ให้ไม่มีสามคำให้ได้ จำให้ได้ครับภาษาพวกนี้จำให้เธอนะ ยังมีคำว่า demand supply อีกนะเอา ใช่ไหมฮะ ไอ้เรื่องนี้ผมจะรู้ว่ามนุษย์โลกเนี่ย คำว่า demand ต้องการทั้งโลก เพราะเรื่องสุขภาพ ของลุง supply ไร้ขีดจำกัดด้วยอ้าว อ่า จะบอกให้ทราบไว้อยู่ที่ผู้รับเป็นสำคัญสุดท้ายแล้ว ครับผมจะรู้ว่าความต้องการมนุษย์โลกเรื่องสุขภาพเนี่ย กันทั้งโลกใบนี้เลยแหละครับ เราเรียกว่า demand ฝั่ง demand เนี่ยเยอะมากเลย supply ผม supply ได้หมดทุก unit ด้วยอ้าว พลังงานตัวเนี้ย งั้นจึงอยากจะให้เข้าใจมากๆเอาไว้พวกนี้นะครับ เข้าใจด้วยภาษาและกับยามันไม่เสียหายหรอกครับไม่ได้เสียภาษีด้วย แล้วไม่ได้ไม่ได้สึกหรอด้วยมีแต่ดีกับดีใช่ไหมครับผมว่างั้นนะ ต่อไปอีกกระบวนการหนึ่งนะครับไอ้นี่ก็ยิ่งเหลือเชื่อมาก เมื่อกี้มันจับต่อมือกัน ตอนนี้ไม่ใช่แล้วผมอยู่ตรงกลางของวงกลม ถ้าผมว่าผมคือเจ้าของวงกลมวงหนึ่งทีนี้ เห็นไหมครับผมอยู่ตรงนี้ท่านก็ลายล้อมธรรมดาเนี่ยครับ ไม่ต้องจับมือ หรือจะลองจับมือก็ได้ เอาไหม เอาจับเลยครับต่อมือกันทีก็ได้ครับก็ได้ ผมจะได้หมดนะ จับมือกันเหมือนกันต่อเลื่อนเก้าอี้เข้าหากันสิครับเออมันก็ได้แล้วนะมาจับเลยครับทีนี้ ขอให้ท่านหายใจอย่างเดียว ของผมอยู่ในจุดศูนย์กลางนี่แหละ จุดศูนย์กลางมันเป็นวงกลมปกติวงกลมมันต้องมีรัศมีใช่ไหมฮะ มีเส้นรอบวงท่านทั้งหลายเป็นเส้นรอบวงนั่นเอง เข้าใจไหมครับ เป็นรัศมีก็เนี่ยถ้าขีดเส้นมันก็เป็นรัศมีไปแต่ละ unit มาหาผมเนี่ยเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ แต่วงกลมที่ว่าเนี่ยมันไม่มีเส้นรัศมีเลย นี่คือภาวะอากาลิโก ผมกำลังจะบอกว่านี่คือพลังงานบริสุทธิ์อยู่ในศูนย์กลางเนี่ย โอเคนะ ดูซิว่าแค่ผมโบกมือหย่อยๆเนี่ยท่านรู้สึกอะไรไหมไปพร้อมสามสอง หายใจตามปกติครับ เราไม่ได้แบกอะไรนะ นั่งให้สบายอย่าด้วยความสงสัย อย่าเป็นความสงสัย รับเป็นผู้รับ เออ ไอ้แค่โบกมือหย่อยๆเนี่ย ผมว่าผมอธิบายได้หมดทุกมิตินะบอกให้ทราบไว้ นี่แหละ ศูนย์กลางคือ center นั่นแหละจะมีอะไรล่ะครับ ศูนย์กลางของวงกลม จุดศูนย์กลางนั่นคือพลังงานบริสุทธิ์ มองเป็นวงกลมให้ได้นะครับณวันนี้คือลุงหงอกพลังงานบริสุทธิ์เห็นไหม ผมโบกมือเนี่ยมันจะเป็นรัศมีไม่รู้ว่ามันกี่ unit ที่นั่งรอบวงนี่ เป็นหลายล้านคนยังได้เลยครับแต่บอกให้ทราบไว้ หลับตาฮะหลับตาซะจะได้ไม่สงสัยเออ ถ้าลืมตามันมีอะไรเป็นตัวดึง เป็นตัวดึงเราออกไปมันเป็นตัวเรา ทำใจเป็นผู้รับ มันเกิดได้ยังไงวูบวาบในตัวท่าน เห็นไหมเนี่ยอยู่กับตัวเองทีนี้ครับเห็นไหม มันมหัศจรรย์มาก บอกว่ามันอธิบายได้หมดทุกเรื่องแล้วเวลานี้ ครับ นั่น อยู่กับตัวเองให้ได้ ลองปล่อยมือจากกันเถอะครับทีนี้ เอาล่ะเป็นตัวของใครของใครทีนี้ แปลว่ายิงตรงกับทางผมโดยตรงทีนี้ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี่เป็นลักษณะการเฉลี่ยนะครับ หาค่าเฉลี่ยกัน ตอนนี้เป็นปัจเจกแล้วฮะ เป็นของใครเฉพาะแล้วทีนี้ ยิงตรงกับโดยกับลุงหงอกโดยตรง ความรู้สึกที่ว่านั้น feeling feeling ไอ้ feeler feeling ที่พูดเมื่อกี้นี้ มันยังคงอยู่ไหมหรือว่าเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งในตาท่านด้วยนะครับหลับตา มันจะปรับ นี่แหละคือ จะบอกว่ามหัศจรรย์ก็ว่าได้ ตรงนี้นะฮะขอให้ท่านได้สูดรับไปเต็มๆ เป็นผู้ที่แอบสอบเอาไว้ ให้นึกซะว่าท่านคือกระสอบใบหนึ่ง มารับสิ่งนี้ จะเป็นข้าวสารเต็มกระสอบกลับบ้านก็ว่าได้ เป็นทรายกลับบ้านก็ว่าได้ เป็นน้ำกลับบ้านก็ว่าได้กระสอบเนี่ย ใช่ไหม เป็นผู้ที่มารับ แต่ลุงบอกว่าพลังงานบริสุทธิ์นะ ในส่วนตัวลุง ดูความมหัศจรรย์ของมัน มันวูบวาบได้ยังไงวะ ก็บอกแล้วไงนี่คือเจ้าของค่าคงที่เขาพูดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เป็นผู้รับเป็นผู้รับ เรายังไม่ถึงขั้นเป็นผู้ให้ ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ให้อะไรใคร ขอให้มันมีจริงเถอะ ครับ มีจริงได้จริง เต็มจริงทำไม มันจะเป็นผู้ให้ได้อย่างสง่างามด้วย มันจะช่วยเรื่องของการงาน ช่วยเรื่องของเรี่ยวแรง ทำงาน มันจะยิ่งทำมันยิ่งเหมือนกับ ไม่รู้มันมาจากไหนพลังงาน ครับ นี่ก็คืออธิบายได้ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะฮะตอนนี้ นี่นะ เอาล่ะผมจะหยุดนิ่งนะทีนี้ฮะ แล้วท่านก็จะอยู่กับตัวเองเลย คล้ายๆกับถ้าเป็นเตานะครับก็จะเผาขึ้นมาเองมันจะร้อนของมันเองครับ ร้อนภายใน ร้อนภายในคือสร้างภูมิต้านทาน ถ้าคนไหนร้อนคุมอารมณ์นั้นให้ได้ สร้างภูมิต้านทาน ทุกวันนี้ โรคที่เกิดจากภูมิต้านทานอ่อนแอ เป็นโรคที่ไม่มีเชื้อ ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในมนุษย์โลก ที่เขาเรียกว่า เอ็น ซี ดี ของเขานะโรค เอ็น ซี ดี เอ็น ใช่ป่ะ นั่นแหละนั่นแหละ โรคใบนี้ใหญ่มากนะครับ กินพวกยาปฏิชีวนะยังไงก็ไม่พอ ยาปฏิชีวนะเป็นโทษนะฮะบอกให้ทราบไว้นะครับ เป็นโทษนะ มีใครรู้เรื่องโทษของยาปฏิชีวนะ พวกแก้ปวดใช่ทั้งนั้นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละคือยาปฏิชีวนะ จำไว้ด้วยครับเป็นโทษอย่างยิ่ง มันลงไปหาตับ มีใครพูดให้หมอพูดเหรอ หมอพูดก็ตกงานหมดสิครับ นั้นคนไม่เป็นหมอต้องมาพูดแล้วยุคสมัยนี้นะครับ แต่ต้องมีของนะถึงพูดไม่มีของอย่าไปพูดมันเข้าตัวอย่างลุงอ่อนมีของ พูดเมื่อไหร่ก็ได้ประมาณนั้นนะครับ อะไรทำนองนี้นะครับ เนี่ยนะที่บอกยุคต่อไปนี้เป็นยุคจะไม่กินทาฉีดแล้ว เป็นยุควิทยาศาสตร์มันเสื่อม ตามภาษาพุทธะ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเป็นสิ่งสมมติ มันจะเสื่อมสลายไปไปตามกาลเวลาของมันเองนี่ภาษาพุทธะนะ สิ่งสมมติมันจะเสื่อม ปรมัตถ์จะเข้ามาแทนที่นะครับ หมายความอย่างนั้น นะครับ ก็ลองเข้าใจในรูปแบบนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะ เอาล่ะขอให้ทุกท่านนั่งอยู่ประมาณสัก สามถึงห้านาทีก็แล้วกันนะ ลุงจะขอโอกาส เติมเสียงก็ได้ หนูไปหยิบเสียงมาสิ มันจะเร่งด้วยเสียงอีกทีก็แล้วกันนะ ครับ เสียงนี้ออกมาจากศูนย์กลางเหมือนเดิมนั่นนะครับ ศูนย์กลางวงกลมเนี่ย เสียงเคาะขันเนี่ย ถ้าผมเอาไปตีอยู่ในที่สงบสงัดจะยุดสุดยอดมากนะครับ เช่นตีอยู่ในถ้ำ เสียงนี่มันเวลาออกจากศูนย์กลางปุ๊บมันมันจะกระทบถ้ำ มันก็สะท้อนกลับมายังแต่ละยูนิตได้อย่างสบายเลย นั่นคือ นั่นคือคุณสมบัติของถ้ำ พยายามจำลองมันแต่บิ๊กแบงได้เลยนะครับเสียงเนี้ย เสียงนี้มาจากบิ๊กแบงนะที่ตีๆตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นมันถึงมีพลานุภาพสูงมาก นะที่ผมบอกว่ามาจากบิ๊กแบงนะไม่มีใครรับได้หรอกเรื่องนี้ผมจะรู้ว่าไม่มีใครรับได้ แต่ อยากจะให้รู้ว่านี่คือเสียงมาจากบิ๊กแบง ท่านที่นั่งอยู่วงล้อมเนี่ยจึงรู้ว่าเฮ้ย มันจะเฮ้ยของมันเองครับท่าน นะถ้าแต่ละคนนิ่งพอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนมาที่นี่ ขอให้ทำตัวเป็นผู้รับ อย่าได้คิดว่าเป็นผู้ให้โดยเด็ดขาดมันจะย้อนกันนะครับ มันจะมันจะรับมันจะเบรกของมันเอง มาเป็นผู้รับ พอหลังจากเสร็จตรงนี้แล้ว ใครจะเป็นผู้ให้แล้วก็เชิญ อย่าลืมว่าบริบทแต่ละอย่างนั้นมันจะต่างกันนะครับ ผู้ให้กับผู้รับ แน่นอนผมต้อง อยู่ในอารมณ์ที่เป็นผู้ให้ ส่วนทางท่านต้องอยู่ในอารมณ์ต้องนะภาคบังคับ ต้องอยู่ในอารมณ์เป็นผู้รับ จึงจะรู้ว่ารับได้มากน้อยเพียงใด เต็มหรือไม่เต็ม ครับ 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 คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ตัวท่านทั้งหมด นี่แหละคือ พลานุภาพของพลังงานบริสุทธิ์ ในยุคสมัยนี้ สองพันหกร้อย ปีที่ผ่านมาเป็นพลานุภาพของ พระธรรม ของ พระพุทธเจ้าที่ค้นพบสิ่งนี้นะครับ พระพุทธพระธรรมนั่นเองครับ นะฮะ เอาล่ะโอเคไหม อ่ะ นี่แหละเลยครับสบายเนื้อสบายตัวต่อไปนี้ก็ เป็นเรื่องคำถามคำตอบนะครับ ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็เคยถามเหมือนเดิมแหละ